ตอนนี้เฮามาแอ่วเมืองจังแล้ว มาผ่อเปิ้นเก็บลิ้นจี่กั๋น อันนี้เปิ้นเก็บไปหมดแล้ว ลงหมดแล้วนี่ ฮู้สึกว่าจะ โอ้ ผ่อดอกไม้ ถ้าอยู่ต๋ามบ้านนอก บ้านนอกหรือชนบทเนี่ย มันก็จะเป๋น เปิ้นฮ้องหยังก่อ ผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ นี่ นี่ดอกอัญชันเจ้า อันนี้ มาอยู่บ้านนอกเปิ้นจะขังเจ้า เฮาเดินมานี่เฮาสามารถเก็บเอาได้เลย ดอกอัญชัน อันนี้ดอกแค ต้นมะม่วง เนี่ย อยากฮู้ว่านี่คือดอกอะไร เอฟซีฮู้จักก่อเจ้า งามๆ เนี่ย มันจะออกหน้าแล้งนะเจ้า ดอกนี่ นี่ ดอกนี่เต็ม ว้าว นี่ งามขนาด มันกิ๋นได้แต่บ่ใจ้หน่อข่าเนาะ เนี่ย ดอกเนี่ยเจ้า งามขนาดเนาะ ดอกหยังบ่ฮู้นี่ ขอจับหน่อยนะเจ้า นี่ อยู่บ้านนอกเฮาเจ้า ดอกไม้เยอะแยะเลย นี่ก็งามเจ้า เดี๋ยวนี่ผักขมเจ้า สามารถกิ๋นได้เลย ไป เดินไปเซาะหาหยังมันกั๋น นี่สวนลิ้นจี่เปิ้นไปแล้วหมดแล้ว บ่ได้มา ใส่อะไรกิ๋นเจ้า
ลาบป๋าครับ
อ๋อ กะ ป๋าหยัง ได้ป๋าหยังเจ้า
ป๋าก้า
ป๋าก้า แล้วก็หยังมันอยู่ตังไหนนี่ เออ ลาบปูลาบป๋า ลำกา นี่ บะแข้งบะเขือ ฮัลโหล สวัสดีครับ ลูกเพ่ เออ โอ้ ป้อเลี้ยง นกเอี้ยงฮ้องป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยงอีกอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
ราคามันเด็ดมันเป็นนี่นี่
กะ วันนี้มาฮับจ้างอันเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้มาฮับจ้างเก็บบ่าลิ้นจี่ นี่เอาไปขายไหน เปิ้นมาฮับกะเจ้า มาเลี้ยงมันไปขายเมืองแป้ปู้นก่อนนะเนี่ย อันนี้เปิ้นขายกั๋นกิโลเต้าใดนี่เจ้า บ้านเฮานี่
แม่จะได้ไปละเรื่องมันนี่
แต่อันนี้เปิ้นขายกั๋นกิโลเต้าใดเจ้า ถ้าเฮาเข้ามาซื้อจี้นี่ 30 20
20
โอ้ มันลงเนาะ วางก่อนยัง 35 ก่อนหา
20 25 เจ้าเป็นไง 25 กะ
25 เปิ้นมาฮับเอา
เอาไปขายนักๆ แต่บ่ได้
ขายนักๆ แต่บ่ได้เนาะ
บาท
10 บาท นี่เฮาไปขายไหนเจ้า กาดเปิ้นมาฮับ
เขามาซื้อ
นี่สวนไหนนี่ อันนี้เก็บสวนไหน สวนนอกคุณนี่เจ้าเนาะ ลิ้นจี่เมืองจังเจ้า ปีหน้าใผใค่ได้ก็ออเดอร์มาแต่เจ้า ส่งได้ หน้าลิ้นจี่
นี่จะลงละ
จะลงเลยเนาะ
แล้วไปขายก็
บ่เจ้า เจ้าหมูลุงกะบ่เอาหนัง นี่ก็กิโลนึง ผมได้จับมาเลย นี่มาฮับจ้าง จ้างวันเท่าไหร่ ลุงเณรไปไหนเจ้าป้า อยู่สวนนะเจ้า สวนเจ้า
มาเจ้
ลิ้นจี่หวานๆ ลิ้นจี่เมืองจังเจ้า สั่งได้ ส่งได้ สดๆ จากต้น มันจะมี มันหมดละกะอัน มันจะหมดละกะ เออ ปีหน้าว่าใหม่อัน ปีนี้มาจ้าหน่อย เออ ปีหน้าว่าใหม่ ปีนี้มาจ้า ใส่รวมกัน ทั้งวันเลยเนาะ ใผไปเก็บอัน ลุงกะ
ผู้หญิงห้อง อุ้ยหนานห้อง
อ๋อ หนานไปเก็บเอง
เม็ดห้อง
อ๋อ แล้วตี้อย่างมันเอาไปขายนี่ สวนไหนอย่างมัน สวนหลังบ้านตั๋วหั้นนะกะ ตี้เอาไปขายเมืองแป้ ได้หลายก่ออัน
ของมันงามอะเนาะ
เออ ตอนนั้นมันออกใหม่นี่เนาะ
ออกมันใหม่
น่ะ มันเงาะ
เออ ออกใหม่ๆ ปีของสวนดาบจิตขายโลละ 35 เนาะ ตี้ส่งน่ะ เดี๋ยวนี้มันลดลงแล้วเนาะ อันนี้งานลิ้นจี่ของดีเมืองจังนี่จบไปแล้วกะเจ้า
เนาะ แล้วไปแล้ว
อ้าวเหรอ แล้วไปขายก่อ อันขายตี้เมืองจังก่อ
เออ ปีนี้บ่ม่วน
อ๋อ
ขายวันเดียว ตาดีย่ำ
เออกะ
ปีแล้วกันม่วน
ปีแล้วม่วนเนาะ
ปีแล้วมันบ่ค่อยมีลิ้นจี่แต่
อ๋อ ปีนี้ลิ้นจี่นักกะ
ปีนี้ลิ้นจี่มันนัก
ถูกแต่เขาไปซื้อตรงนั้นเนี่ย
เออ มันก็มีราคากลางอยู่ก้าเจ้า ลิ้นจี่ลูกโตๆ โล 10 ขีด ขายที่เมืองจัง เมืองจังนี่เป็นแหล่งผลไม้เนาะ หน้าลิ้นจี่แล้วก็เดี๋ยวก็หน้ามะม่วงเนาะเจ้า
มะม่วงก็มี
มะม่วง ลิ้นจี่ น้ำผึ้ง ลำไย
ตายแล้ว
ไก่ ป๋า
ไก่ ป๋า
อร่อย สาวก็งามเนาะ <laughs> จัง เมืองจัง เจ้า ได้แก้พอ ลิ้นจี่ ลูกโจโจ
อย่าเหยียบนะหมา
น้ำผึ้งนี่นะ น้ำผึ้งที่ไหน
ขวดกี่บาทเจ้า
250
ปอก็ของบูนั่นน่ะ
ถ้ามีคนไปได้บอกเลย
อ๋อ เจ้า ได้ก่ะ กับกาแฟนั่นน่ะเจ้า บ่าวน้อยเมืองจัง
สด
เออ แบบบ่ใจ้ของปลอมแล้ว ของแต๊แถม ของแท้แน่นอน บอก มีอะ มีฮาง มีแม่แถมหื้อพร้อม <laughs> น้ำผึ้งก็มีเจ้า ปอก้าน้อย ไหนยกขึ้นดูผ่อละ ปอก้าน้อย <laughs> ลิ้นจี่
มาหยังกั๋น
ปิดเทอมก็ต้องมาจ้วยป้อแม่ปู่ย่าตายาย เก็บลิ้นจี่เจ้า ลิ้นจี่เมืองจัง มัดไว้ ส่ง เออ ลืมบอก เมืองจังนี่มีแหมอย่างโอท็อป น้ำปู เออ <laughs> แหล่งน้ำปู
ปูเอาไปกับ
เออ
กิ๋นกับปูหารนั่นนะ ของมัน
ถ้าเฮาบ่ฟั่งเก็บมันจะแตกกะ อ๋อ แตกแล้วตี้เปิ้นว่ามันขึ้นหัวนั่นนี่เนาะ เด็กชนบท ช่วยเลิกเรียนแล้ว มีหน้าที่เก็บลำไยขาย
ลิ้นจี่
เออ ลิ้นจี่ <laughs> ลิ้นจี่ลูกแดงแดง เอาแล้วเนาะ เออ ต้องตัดปลายมันนี่ไง
ครับ
วันนี้มาฮับจ้างเก็บลำไย เออ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลูกแดงแดง ลิ้นจี่ตี้ไหนก็อันเน่ ลิ้นจี่เมืองจัง สวนน้องเนเน่ เออ สวนเนเน่ หรือสวนยายมัน
สวนยายมัน
สวนยายมันกะ สั่งได้นะ สั่งตี้น้องเนเน่ ลิ้นจี่เนเน่ ขอบคุณครับ ลังนึ่งก็ประมาณ 21 กิโลเจ้า เดี๋ยวก็จับใส่ถุง นิชาก็เอาไปส่ง
ให้ทองกิโลเท่าไหร่
เต้าใด